สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของหนงวิชิตชัย Channel ครับ พร้อมกับช่องของรถแห่ศิลปินอีสานแฟนเพจพร้อมกับหนงวิชิตชัยแฟนเพจครับพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงนะครับ มาเบิงอ่าสิติดแผ่นกันเสียงนะครับของรถแห่ครับพี่น้องครับเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับกันเสียง snare มันออกนะครับ ตอนนี้พ่อครับออดความกำลังจะทำการวัดขนาดนะครับ ในส่วนของตัวร้าน ในส่วนของตัวร้านก็กำลังจะรื้อเวทีรื้อเวทีออกนะครับสิเฮ็ดครัวอยู่นี่เปิดหมูกระทะนะครับ
น้องบาสลงโต๊ะเจ็ดน้องมิงลงโต๊ะสิบสามครับ
น้องมัดลงหนึ่ง
บ้านลงน้องบ้านลงหนึ่งศาลาสอง
ศาลาสอง
น้องบ้านลงหนึ่งศาลาสองครับ
รื้อเวทีรื้อเวที
ไหนมันยาวไหนยาว ดื้อเวทีก่อนเอาไว้ใส่นี่ครับ
ไว้ข้างหลังร้าน เอาไป เอาไป
กองไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขายังล้น
เอาเอาตู้ไว้นี่ก่อนนะอันเนนเอาไปไว้พู้นเด้อันเนนระวังอันอันไอ้อัน
เอาเอาไว้ข้างนอกกันก็ได้
แม็กเด้อลูกแม็กเด้อเวทีไปไว้บ่องอันบักฮุนไดขี่เด้อมี
อ๋อครับหูแล้วครับ
เอาไปสั้นบ่อง เอาไปสั้นข้างๆบ่องไอ้เอิ้นจอดรถเก่าหั่นแหม
เออเอาปูไปหาหลับก็จะไปนอนดอกย่ามเมาเหล่าบ่เลยสิบักสมิงบ่ว่าเลยสิบักบาทมองมองคนใดขี่แหมมองนี่โตน้อยนี่แหม
โอ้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 
โอ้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 
เอาสิ่งที่มันติดแล้วก็โอ้ยไม่ได้จะเป็นฉีดยานี่แหละ
สิโผไหมโอ้ยว่ามันกูลงพุงคักแล้วมึงลงพุงกูตัวนี้
เอาแค่นี้
<laughs> รื้อเวทีออกครับพี่น้อง อันนี้จะทำเป็นครัวใหม่นะครับเฮ็ดเป็นครัวใหม่รื้อเวทีเครื่องเสียงออก เปิดหมูกระทะครับ ต้อมผ้าม่านไปรื้อผ้าม่านออกก่อนก็ได้ต้อไปรื้อผ้าม่านออกก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ฮอด ป้ายก็แตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ พาไปเบิ่งอั่นป้าย ป้ายแตกลมแรงคักอีหลี นี่ครับของ ยิงใส่เลยเนาะ เดี๋ยวไปซื้อแผ่นอะคริลิก เท่ากับเท่ากับ ยกขึ้นให้มันเป็นช่อง เอานักร้องผู้ชายเขามีจักคนคือน้อยแท้ ฮะ
ใช่
แดนเซอร์แดนเซอร์สาม แดนเซอร์สามนี่ได้อยู่นะ
โอ้ยว่าสาม
ผู้อื่นผู้อื่นไปได้อยู่แต่
โอ้ยหลายโพดมันกีดกัน
เกียงเรา
เอาไปหลายคนก็เต้นท่าเดียวกันนี่เนาะเมีย
ไปก็เดียวมา เอาถ้ามันผสมก็เอาไม่ยอมเต็มที่ ตายเลย อันนั้นก็มาเลยว่านักร้องนักร้องมาศิลปินสามสิบคนจะร้องเพลงเรา ร้องดนตรีก็เลย อันก็
พี่ไอ้พี่พี่
บอกกันไหมนะทั้งนี้คนบริษัทน้ำหมด
แสดงว่าพวกนี้เป็นคนบ่อย แสดงว่าพวกนี้เป็นคนบ่อย นี่
เข้ามาเลยที่เคยยกเป็นสังกะสีสิ
ไปยกความไปเป็นแผนก
ค่อยมันไหน
ตัวเราเรียนอยู่ปฐมนึกเป็นแดนเซอร์นึกเป็นนักร้องนึกเป็นคนไว้นึกเป็นแดนนั่น
เบิ่งสันโลดเบิ่งสันเขาโลด
ไม่ต้องบอก
เบิ่งสันเขาโลด
ไม่ต้อง
สันตอนบวกถามมันข้าเมฆเลย
ก็ว่าจะของละไปแต่กี่ก็ว่าปล่อยละไปคนนึง
เออ
สั้นหกสั้นเจ็ด
เออ
นาแถวนา
เออ
พอแล้วแถวนาเลยนาคลองเลย
พอหนังลาด
<laughs>
ไปไปไปอยู่ดิหนังลาดก่อน
ปีนนั่งลานทวนๆเหรอวะติ วันนี้แผนกรถชุดบ่ เออ
เออมัน
บ่บ่ขึ้นชุดถือหักร้อยหนึ่งเด้ แผนกล่างชุดเด้อ
ว่าเป็นร่างเดียว
เออ
แต่ว่าถึงมองว่าบอก
โอ้ยเอาหางกันย้อนร่างหนึ่งตัว โอ้ชุดกัน
เออ
นั่ง
มันเชื่อมมันแต้มน้อยเดียวนึง เจ้าแต้มน้อยเดียวนึง
หักเลยดิ
บ่เป็นหยังเอาออกรถ เจ้าแต้มน้อยเดียวนึง
มันนี่มันมันค่าล็อกบ่มัน ว่ามันค่าเลย
กระดึงกระดึงพื้นไว้ที่ไหม
ดึงมาแม่เขา มา หนึ่งสองสาม
นี่ข้างนี้ที่ข้างนี้ นี่ ปิดบ่
บันได
เอาไปไหนบอกว่า มันมีข้างเขา
กุญแจอยู่ไสกุญแจก็อื่นถามก็อื่นดิ
เดี๋ยวแรงเขามาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ถอดตะเกียบออกเลย
เอา เออเป็นไงวะ
เอาพี่เอาเอากูคนไว้เก่า
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยต้องมาโดน
อย่างว่าคนจะ
แต่ตอนนี้ออกว่าปุ๊บปิด ไปอีกไปอีก อัดกูแล้ว เอาไปแล้วพูด
เอานี่เนี่ยเชื่อม
เอา
มา ถูกเชื่อม
มา เอาโอ้กัน
ลือครับพี่น้องครับผม
ตัวนั่นแล้วน้ำตื้น
เออเออ
เนี่ยหรอกระเทยคนไว้ เอาดูแลไม่มาดีนะ
ซื้อร้องเพลงซื้อต้อมจารุวัฒน์ ซื้อนักมวยได้ป่ะนี่ ซื้อนักมวยได้ป่ะนี่
ต้องขอพูดจิต
ต้อมสองพันจิต
ใช่ใช่ยัง
ใครเดินใครเดินไปยะ
ใช่ใช่ยังบอกอยู่วันตัวเสีย ใช่ยังบอก
ยอดมงคลครับผม ยอดมงคลครับผม
แล้วก็
ยอดมงคล
จะรอดยอดมงคล
ก็เดี๋ยวไม่เสียแล้ว
นี่ก็จะเอาไปไว้ หลังร้านนะครับ ทำไปทำครัวครับ ทำร้านหมูกระทะ เขาสิขึ้นปล่องใดล่ะ ฮะ คือบ่ให้เขาขึ้นปล่องเก่า มันสิแคบเขานั่งแคบเด้ เข้าใจบ่พ่อ เฮ็ดแบบเก่านั่นล่ะ มันสิแคบวงที่เขาตีอะ เออบังนั่นล่ะบ่เป็นหยัง เฮ็ดหยัง
น้องข้าวเคียงกล่องครับ กำลังสิดัดแปลง
บอสอันลังอัน ลังเนี่ยคือรถโรงเรียนมา
อะ เก็บอันสายไฟสายสัญญาณได้เด้อสมิง สมิงน้อย เอาแบบว่าเอะดู
ว่าเอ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 สวิงมาเวียนแตน
<laughs> อ่าพี่น้องครับเดี๋ยว จังเมืองคลิปกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ